สบายดีพี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็พบกับบ่าวน้อยคือเก่าเนาะสองบ่าวน้อย อยู่สองหน๋อยบ่าวลาวอินดี้ ตอนนี้บรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ กับบ่าวน้อยบ่ได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ยสองวันแล้ว บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ มื้อนี้ เดี๋ยวสิมาถ่ายคลิปอันเอื้อยเพิ่น สิเฮ็ดเมนูพี่น้อง
อ้าวคือมีฝุ่นวะ
สบายดี
สบายดี
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่พี่น้องเคยเห็นบ่ดิเข่าเนาะ
เขา
<laughs> มันเป็นอีหยังอ่ะนี่
<laughs> เขา อันนี้ก็คือกอยพี่น้อง
เออ
กอยตัวเจ้าเอามาแต่วัดทันดี
อืมก็โตอยู่บัดนะบ่
อืม กอยแบบว่าตะกี้หันกะเข้ากับกินแทนเขาเนาะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บอกมา
อ๋อ เขาจะกินแทนเขาเนาะ
มันก็คล้ายๆ
มันเป็นแบบคล้ายๆมันเนาะ
อืมคล้ายๆมัน เฮาชิ้นหนึ่งแล้วก็ใส่มะพร้าว อันนี้ข้าวซอยมันแบบ
อืม
มันเดะเกิน มันตอนหน่อยหั้นนะ
แม่นบ่
อืม
บัดเป็นหนึ่งมันก็พื้ขึ้นมาใหญ่
เออเป็นหนึ่งมันก็จะเป็นตอนใหญ่นะ
อืม มันเป็นขาวๆเนาะทางนี้เอิ้นกอยพี่น้องทางทางไทยจะเคยกินจักบ่ ส่วนใหญ่จะมีในเทศกาลยามห่อข้าว
ยามห่อเขาจังสิได้มี
จังสิได้กินเนาะ
อืม
กอยมันสิเป็นหัวใหญ่ๆแบบมันเผือกนั่นแหละเห็นบ่
ข่อยก็บ่จัก
<laughs> บ่เคยเห็นนะสิเป็นแบบนั้น
ข่อยก็บ่เคยเห็นคือกัน
เดี๋ยวมื้อนี้ว่าน้อยสิมาเฮ็ด
ข่อยบ่ฮู้ว่ามันเป็นหัวแนวใด
ให้เอื้อยเพิ่นเฮ็ดเนาะเฮ็ดให้กินใส่มะพร้าวเลยเนาะ
อืมเฮาก็เอาไปนึ่งคือข้าวหั่นแหละพี่น้องนึ่งให้มันสุกแล้วเฮาก็อันนี้ เฮาก็มาใส่น้ำตาลในคลิปข่อยเนาะคลิปข่อยคลิปก่อนนะตัวเฮ็ดหนึ่งก้อย
บ่
หนึ่งก้อยวิธีหนึ่งก้อยเพราะว่า
เออ
เอฟ ซี เหม็นมาเด้อยากรู้ ว่าเฮ็ดก้อยจังได หนึ่งแล้วก็ใส่มะพร้าวใส่เกลือ
อืม
ใส่น้ำตาลเบิดเท่านี้แหละแล้วก็กินแซ่บๆแล้วก็ได้มาใหม่อีแม่เราอยากเลยนะมื้อนี้ก็ได้ หนึ่งให้เรา
อันนี้กอยบ่แต่บ่น้อยมาแต่บัดผลอันแม่แม่ออกหลาแล้วเอาให้
ไม่ออกก็ให้บ่
อืม อยู่ในบัตร
แซ่บๆเลย ถ้ามันเป็นตอนน้อยๆจะสีนี่แห้งสีแซ่บ
นี่มาพี่น้อง เดี๋ยวรอส้มพี่น้องเดี๋ยวสิ ให้เอื้อยเพิ่นเอาไปหนึ่งก่อนเนาะ
สุกกันเนาะพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศยามแลงเนาะ ก็ซึ่งบ่น้อยก็สิบ่ได้ไปถ่ายคลิปอยู่ไสแหละพี่น้องบ่ได้ออกจากบ้านนะเพราะว่าทางทางนี้เพิ่นล็อกดาวน์เนาะ แบบบ่ให้ อ่าผู้ใดออกจากบ้านหั้นนะ มันโควิดมันระบาดแห้งพี่น้องเอ้ยติดในชุมชนหลายคัก ก็ย้านหั้นแหละ บ้านข้างๆก็มีแหละพี่น้องเอ้ยมีคนติด บ้านแห้งๆนี่นะไกลๆนี่โอ้บ่น้อยก็ อุกใจอยู่ โควิดโคหยัง <laughs> ดากนี่บ่เซาจักเทื่อพี่น้อง ให้ด้านสายป่านสบายดีก่อนแน่
สบายดีลูก
โอ้ยคือว่าหน้าดำแท้ สบายดีเบิ่ง สวัสดีจ้าสวัสดีเอฟ
ยิ้มแน่ลูกยิ้มหวานแน่
ซี ทุกคนนะคะ
ยิ้มหวานแน่
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ยิ้มแน่ลูก ยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้มนะ
ยิ้ม ยิ้ม
ยิ้มเบิ่ง
ยิ้มงามๆยิ้ม
ยิ้มเบิ่ง
ยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้ม ยิ้ม
<laughs> ยิ้มก็บ่เป็นเนาะ
สบายดี
เทื่อเขาจังยิ้มเนาะ
เออ กูเตือนนะบอกให้ยิ้มก็ยิ้ม
อืม
อ่ะสบายดี
เบิ่งพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าประกาศอีกแล้ว อยู่บ้านเนาะ
นี่ก็ล็อกดาวน์เด้อ
ล็อกดาวน์พี่น้อง
ไปใช้บ่ได้
ไปไหนไม่ได้แล้ว ตะเวนกำลังงามพี่น้องเอ้ย ยังคือว่าแนบบ่าว คือแนบบ่าว หยิบเบิ้ง งาม
อ่ะหยอกมันนะ
หัน
อ่ะเฮ็ดจังไดเนี่ย
พี่น้อง
อ้าวมันยอมแห
อืมมีคนมีกลุ่มเสี่ยงพี่น้องเพิ่นประกาศเนาะ บ้านใกล้นี่แหละ อยู่บ้านห้างแหงนี่แหละมีคน ติดโควิดเนาะพี่น้อง อ๋อ อุกอยู่นี่
จะเล่นขี้ดินม่วนบ่
ให้ใช้ป่านในดินทรายพี่น้อง อันนี้ดินทรายได้พี่น้อง ให้นั่งเล่นเลยจังสิแข็งแรง
คลิปนี้เฮาสิเฮ็ดแนวของหวานเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิผ่าบักพร้าวก่อน
มะพร้าวมะพร้าว ขูดมะพร้าวใส่เนาะพี่น้อง มะพร้าวมันหัดอ่อน บ่มีมะพร้าวหาว บ่มีมะพร้าวที่แบบว่า มะพร้าวขี้สากหั้นนะบ่
เอาหน้ามันน่ะก็พาติด
มันบ่แก่เนาะ
เออ
แต่นี่มันมันสิบ่มันเนาะครับมันอ่อนนะ
เออ มันอ่อนมันก็สิบ่มัน ก็สิบ่แซ่บปานใด โควิดก็มา ไก่แห้งแล้วเด้อ บ้านเรา
เอ๊ะ
เออ แก่อยู่ส่ำนี้
ทำนี้ได้บ่
ส่ำนี้ เออส่ำนี้สิไคแน่
กินบ่พี่น้อง
<laughs>
อืมตาแสบเว้ยใช้เอาแม่เอากระเดียกมาเบิ่ง
โอ้ เอาแม่เจ้าคือถิ่มอีปาน
ยังดินดินเต็มปากมันเลยเอามันขึ้น โอ้หยิบคักนะ
เอาแม่มันตื่นนะปู้ เอาไปสิ
เออแฉะบ่ไปไปล้าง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 
โอ้โห
มะพร้าวหอมเลย
ม่วนปาก
เอาสองหน่วยเด้อ
สองหน่วยเนาะ
โอ้ บ่ว่าไผก็ไว้ใจบ่ได้เด้อพี่น้องช่วงนี้ โควิด เอ้ยอย่า บ่ได้กิน <laughs> เหี้ยทิมเลย เสียดาย หน่อยเอ้ย
ได้เดบานบ่
ตัวนี้แซ่บอยู่ เออ ไปล่อเดี๋ยวมาน้อยเผาข่าวเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปขูดให้เบิ่งแซ่บๆเลยพี่น้อง
อืมหอมเลย
แล้วก็ล่ออัน หนึ่งกอยซุปก่อนเนาะ มันก็ได้ยินเสียงเพิ่นประกาศมันก็บ่นแน่เนาะโอเค
ตาออก
นี่ หนึ่งกอยซุกเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสิมาให้เอื้อยเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเนาะว่าเฮ็ดจังได
โอ้
โอ้โห บักหลายๆมันเฮ้ย
มันบ่เฮ็ดเบิดนี่นะ
บ่เฮ็ดเบิดหรอ
มันสิเออมันสิบ่พออันนะ
อืม
มาป้าไปหวดอยู่
เออ ป้าหวดกับป้าซะ
อืมแซ่บงามก่อย
อืม
งามบ่แบบนี้
อ่า
ก้อยงามเนาะแม่เนาะ
อ่า
พอแหละทำอย่างนี้มันก็เบิดอะนะ
ทรงสีอ่อนหั่นแหละเออเบิดเดี๋ยวกัน
ทำนี้เนาะ โอ้กินเบิดบ่
โอ้ย
อ่ะอ่ะ เอามาพี่ลงมามามาไว้มาไว้
บ่เบิดบ่เหลือ
นี่พี่น้องมาเบิ่งกอยเนาะ
มามามา
ขั้นหนึ่งมาแดดมันสิเป็นจังซี่อ่ะ เฮ็ดเลย
ให้ข้อยใส่บ่
เออ
ไอ้ผู้ใส่
นี่ก็แม่นมะพร้าวเฮาขูดแล้วมะพร้าวอ่อนเนาะ
ใส่เกลือ ใส่เกลือก่อนเนาะพี่น้อง คนเอาคนเอา
เออ
ใส่เกลือนำเนาะ
ใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำตาล
สิเข้ากันอยู่บ่เนี่ย
ขอใส่เพราะว่ากำลังร้อนน้ำตาลมันสิบ่ละลาย
ข่อยบ่ยุบเอาเป็นหยัง
ยังอยู่
เอามือคั่นเอา
เอื้อนอย่าใส่
เออ
อันนี้ได้ให้มันทั่วนี่ได้เกลือมันเค็ม
บ่คันอันนี้มันบ่ทั่วเด้ มาเฮ็ดของหวานสู่พี่น้อง เบิ่งเนาะ สู่พี่น้องกิน
พอแล้วเนาะน้ำตาลเนาะ
อืมพอได้พอได้
เกลืออย่างมันเค็มบ่แม่
เพราะว่ายังหลายอยู่
อ้าวแต่เก่าใส่เกลือก่อนพอใส่เกลือทีหลังพอแล้ว
ค่อยใส่ได้เกลือค่ะ เอาใส่อีก
มันสิเป็นก้อนนะบัดนี้คนมันบ่ทั่วดอก
คน
อืมสายตา
คนคนคน ของหวานยามแดง
คนแล้วก็นวดนวด
หนวดเนี่ยสิวะ
เอาห้องยังลูกเอาห้องได้ใช่บ่าวบ่ลูกบ่
อืม
จะคนมา
เอิ้นบ่าวเบิ่งลูกอะ
เพราะว่าน้ำตาลมันหลายโพดเนาะ
เอิ้นบ่าวเบิ่ง อ่ะอ่ะอ่ะ
เพราะว่านี่บีบโดดเด้
เอามั่มลงมา
เอามือขันไปยังจ้ะ
เอามือคั่นด้วยนะเรากินเองเรา
เนาะ ขัน
สะอาดอยู่
มาสิตัว
โอ้มือสะอาดแล้วขอดังเรียบร้อยอาบน้ำมาใหม่ๆ
อย่ามาไม่ไม่ไม่
อืมหอนหอนหอน
มันสิหักแล้วแม่นั่นนะ
นั่นแหละแต่ได้ค่ะ ของเมาแต่ห้อง
คนให้มันเข้ากัน
อย่าห้องร้ายนะลูก
อ่ะ
เอาขอเอา
มันสิแหนนะบ่าวหันติค่ะแหนขานะบ่าว
เอาผักก็ลงก่อน
อืมเอามาผ่าลง
อืม
อิหยัง
อืมคนคน บ่มือหรอกมันน่าเกลียด
อืมเป็นก็ อืมเป็นตาแสบเลยนี่
อืม
อะ
อืม
คิดเบิ่งมึง มะพร้าวหอมพี่น้อง ไปซื้อมาอยู่ในบ้านให้หน่วยละห้าพัน มะพร้าวอ่อนๆ เป็นยังไง
หวานหวาน
เมื่อวานวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่หวานก็ใส่น้ำตาลอีกก็บ่
เดี๋ยวผับเลย เมื่อวานวะ โอ้ พอแล้ว
<laughs>
มันบ่มันแต่ว่าเนี่ย
อืม แม่นอยู่มันขาดความมันเนาะ
อืมพอแล้วสำ
ได้ค่ะ
ได้อะไรพี่น้องเลย
ไปเอาไปเลือกกิน
ไปเดี๋ยวสิตัดผักไปตอนไปกินด้วย เอ้บรรยากาศงามมีดีพี่น้องเลยงามแดงเนาะ เดี๋ยว กิน ให้มันแสบมันต้องไปกินอยู่ตรงหน้าเห็นบรรยากาศงามๆเขียวๆอะไรก็ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ค่าอันนี้มันเกิดไปเด้อ
ฮะ
ค่ามันเกิด
ไปได้อยู่แบบนี้ ไปได้อยู่ อืม ไปกินครบหน้าครบตาเนาะบ่ครบแต่อีพอ <laughs> อีพอรับไปยามอง
เราไปยามหม้อ
นี่สายปาน
ปะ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 
ไป
ติดปะ
กินข้าวแล้วเด้อพงยานมาม่ำ
ปะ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  โอ
ร้าน้สายปาน
ลูกงามๆลูกมาทางนี้
ขั้นหน้า
ไปหาถ่ายรูปน้องงามดีเลย นี่แหละบรรยากาศดังบานเบาน้อยเนาะ อยู่กับครอบครัวพี่น้อง
ปะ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 
นี่นี่ เป็นคลิป บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปกับครอบครัวนะ แบบอยู่กับความหน้าพร้อมตานะ คลิปนี้ก็สิไปโอ้น้องกี้ก็สิไป เขาเริ่มงามพี่น้องเอ้ย เริ่มเขียว
เอ้าบ่ได้เอา
ตอนมันสิถอกเนาะ พี่น้อง กับบ่งามคือคูปีเนาะเขาบ่าน้อย ตอนพ้นบ่ทันตกมันก็ บ่งามเลยมันหากับมาเขียว ดูบรรยากาศกันทุกคนโอ้ภาพมันสะดุดบ่จักพี่น้อง นี่แม่นบ้านบ่าวน้อยเนาะ บ้านนาคามเมืองสนามสมบูรณ์แขวงจำปาสักเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บอกพี่น้องอีกทีนั้นแม่นกระท่อม แนมไปเห็นโอ้งามอีดิ ตะวันรับขอบฟ้าแล้วไปเอาไปนั่งกินแล้วก็เบา กันเด่นกับครอบครัวนะพี่น้อง
เอ้า
ไปที่หนึ่ง
จะได้สิบ่โด
หมองกินดีๆว่ามีว่ากินเนี่ยใช่ไหมแหละ
โอ้ยหมูแดงไป
เอ้ยอันยกออกยกออก
ออก
มาแล้ว
บ้าง
ยิ้มไหมลูก ยิ้ม
เห็นไหม
สบายดี
เห็นไหม
ดีค่ะ
อ้าวสบายดีเดี๋ยววะ
สวัสดี
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาสู่
บ่าวสุก
อ่าสบาย
ทุกคน
สวัสดีค่ะ
ดีเด้อพ่อพี่น้อง
สบายดีเลย
มากินกอยเด้อพี่น้อง
โอ้ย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 
มาเด้อมาเด้อนี่
เป็นตะเกาะ
มากินกอยเด้อพี่น้อง
เอ้ย <laughs> ก่อยเอาหน้าตากันแน่นี่แหละพี่น้องแต่ว่า มันจะเป็นขาวๆดอนๆเนี่ยจังหน่อยแต่กระแสบได้
แซ่บเด้อพี่น้อง
มา
นี่เรียบเจ๊
อีนางนางเบากันนะพี่น้องยามแรง กับครอบครัว
<laughs> ปาน
นี่
ปานนั้นสิญาติบ่วง
นี่ดุนี่ดุเล่นตัวนี้
อืม แซ่บ อ่อนเลย
จุกน้าไปฝึกที่แม่ให้น้อยหน่อย
ครับไปพูดไปเออมันจึงจะเห็น มามามา ตรงมือ
อืมแซ่บแซ่บพี่น้อง
แดงไปเลย
กินมาปาน น้องมันดังครบนั่นเด้อ
แดงไตขึ้นมา
อืมสนุกก็ได้เดี๋ยว
มีมดแดงอีกเนาะในนี่เนาะ
อืม แดงมันตามมา
อยู่อยู่ตรงหน้านี่มีมดแดงข่วงเลย
มันติดนากระสาน
โมแมนมันมันติดสาดอันนี้
อ๋อ
ห้องแดงมันได้
เขาก็งาม
เขาบริถือไม้แม่น้ำเนาะ มันจึงได้ยินเสียงเขาเบากันฮะ
ครับครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินกอยน้ำกันเนาะ
ของหวานพี่น้องมัน
ของหวาน
ไม่เขาจะเอาไว้ใส่
ซุเมื่อซุเมื่อซุมีแต่ของเผ็ด
มันบางน้อยๆเอาไว้ว่าว่าขึ้นไม่ ไว้ใช่
ในกระดาษคือเก่า
เก๊กินบ่
มักกี้
โควิด สิออกไปใช้บ่ได้บัดนี้พี่น้อง เพิ่นปิดบ้านปิดเมืองเบิดได้เนาะ
กี้บอกเลขบ่ถือจังบ่กี้
อืม
กี่กินบ่เกะ อืม
กี้บ่คิวจำ
กินน้ำเผา
ประกาศเบิดกูบะนะมัน
มา
น้องแหงกับประกาศนะคามกับประกาศ
มันถามนะไปอยู่ไสอ่ะ
ไม่เท่าดิ
อืม
บ่เห็นตูแล้ว
อืมครับ
เราไปดูไหน ฟังแล้วคนไปเด้อ เรา
เอาไม่มีเพื่อนมา
เรามีเพื่อนอยู่เนาะเราอยู่ผู้เดียวเราเลาะไปไม่มีผัวเถิดถึงเรากิน
มันปิดเปิดมาปัน
น้องเอ้ย บ้านอยู่ข้างๆก็มีคนติดโควิดนะ หรือว่าเขาสงสัยซื่อๆก็สิติดแน่ๆเนาะไปในงานเห็นดี
คนเฮือนดีติดเบิด
คนเพื่อนดีเห็นติดเบิด
อืม
แต่สิเดือแต่เราบ่ติดผู้เดียว
มันก็มีทั่วเบิดนั่นแหละเขาบ่ได้ไปกวดเนาะ ในบ้านก็
แม่นหั่นแหละ
อืม
โควิดมันทั่วไปแหละ
อันน่ะบ่มีหมองกวดเนาะ
อืม
ถ้ามันเครื่องกวดอันนั้นหันโอ้ ติดเบิดเลยแหละ
จากเป็นบัตรด้วยหนึ่งกับว่าไข่บัตรไข่ ไอธรรมดา ไปกวด
มาลูก ปังเอาจังไหน แม่ยังมาหาแม่แล้ว มาหาแม่เลย
เอา พี่น้องกะบ่น้อยกะ
อืม อืม
สิมาขอบคุณเนาะขอบคุณขอบใจ พ่อแม่พี่น้องเนาะที่ติดตามชมคลิปบ่าวน้อยมาโดยตลอดเนาะจน มาฮอดมื้อนี้พี่น้อง
นี่ต่อ
กาสิเก้าเข้าสู่ หนึ่งแสน subscribe เลยเนาะ
เนี่ยตุ่มมันเป็นตุ่มอย่างนั้น
กะ ขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ
ขอบคุณหลาย
คน
ใจ
ที่
หลายๆเด้
หลายๆเด้
ติดตามนะ
อ
ที่ติดตามครอบครัวบ่าวน้อยเนาะ
อ อืม
ทาง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะที่มาเบิ่งคลิปนี้กะ ท่านบ่ท่านได้ติดตามก็กดติดตามให้แหน่เด้อฝากให้มันฮอด หนึ่งแสน subscribe ไว้เนาะ
อืม
บ่าวน้อยก็ดีใจเนาะ
ไอ้กะติ
ตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งเอ้ยเก้าหมื่นเท่าไหร่
เก้าหมื่น
ประมาณหาพัน
ห้าพันเจ็ดร้อยคนมา
มา อืมขอบใจหลายๆแล้วก็เบิ่งสุดคลิปแน่เด้
<laughs>
อพี่น้อง <laughs> เบิ่ง ดอกน้อยๆทุกคนดุทุกคน
อ่า หาบ่
นี่ก็ดีใจ
แฉบแฉบ เนี่ยอยู่กับครอบครัวเนาะบ่บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปนำกันจ้าเถื่อ มีแต่ไปถ่ายคลิปไปเลาะไปยังไงจังซี่ค่อยครับ
อันนี้มึงอย่า
เปิดมา
อืม
นี่ อาบอาบอาบ
อาบอาบอาบเบิ่ง
เป็ดอาบน้ำในคลอง
เป็ดอาบน้ำในคลอง
เอ้า
ปลากระจ่องแล้วมอง
เหาะพี่น้องเอ้ยโอ้คือมาเหาะ
ใจป่าน
น่ะ
เนาะ
อากาศอึ่งตึงอยู่พี่น้องเอ้ยผู้
ฝนสิตกคักๆ
บ่มีลมบ่มีแรง บรรยากาศงามงามแต่ว่าบ่
อืม
ต้องค่ะ
มีลม
แม่ค่อนข้างเคินกล่องเป็นน้อยหนึ่งอ่ะ
ท้องฟ้าสดใส อู้ฟ้าเหลื่อมทางหลัง
ว่า
อืม
แม่จ๋าแม่จ๋า
ปับปับปับ
งั้นเขาจะบอดนี่แม่วะ
เอาเบิ่งไง
เกิดแม่จ๋าแหละอยู่ วะ
เออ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 มัน โฟนโฟน
ใจปั่นอารมณ์บ่ดี
เออให้มันนั่งผู้เดียวมันเออ
มันหอนมันเอาเออบ้ามันนั่งผู้เดียวมา
เออ
แม่นนะ
เออ มักไปผู้เดียว
บางคนเขียน
มักอยู่ผู้เดียวใจปั่น อยู่ผู้เดียวจังอันนี้
ใครสุ
ใจปั่นเอ้ยอาบอาบอาบ
เอา
มันเจ็บกินยังไง มันตำ
จักมันบ่ทันได้ได้เข้าปากมันดอก
แซ่บพี่น้อง โอเค พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ว่าน้อยก็สิ ขอจบเพียงเท่านี้แหละเนาะ มื้อนี้บ่มีหยังไดมากินกอย กอยกับครอบครัวเนาะ
เนี่ย
พอกันคลิปหน้าพุ่นแหละพี่น้อง คลิปหน้า จะเป็นคลิปหยังก็ รอติดตามเนาะ ช่วงนี้ออกจากบ้านบ่ได้ก็น่าจะเข้าป่าหาหาอยู่หากินลองเบิ่งพี่น้องว่ามันสิได้หยังแหน่บ่ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องในหลายๆเด้อที่ ติดตามช่องบ่าวน้อยเนาะขอบคุณในหลายๆเด้อ
อืมขอบใจหลายๆเด้อพี่น้อง
อ้ายเอื้อย ทาง ฝั่งไทยและก็อยู่ต่างประเทศเนาะ หรือว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวเฮาก็ขอบคุณหลายๆเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีพ้อกันคลิปหน้าเด้อบ๊าย
กด
สบายดี
บาย
ไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
เออให้ว่าเนี่ยติเด้อ
ย
<laughs>